สวัสดี follower ทุกคนที่ติดตามผมในรายการ Solo Fast Travel เที่ยวเดี่ยว เที่ยวด่วน เที่ยวได้ใน 48 ชั่วโมงครับ ซึ่งปลายทางทริปนี้นั่นก็คือ ภูกด เฮ้ย ภูกัด เฮ้ย ภูเก็ต เฮ้ย ถูกแล้วแหม เปิดคลิปมาก็ตลกกันเลยนะครับเนี่ยอ๋อแท็กซี่มาแล้วครับ เดี๋ยวผม ไลฟ์ไปด้วยคุยไปด้วยดีกว่าครับ ทริปนี้นะครับผมเดินทางด้วยสายการบินไทยเวียตเจ็ตพูดชื่อได้เลยแม้ไม่ได้สปอนเซอร์ เพราะเราเที่ยวคนเดียวแบบเซอร์ๆถ้าสปอนเซอร์มันเจอเดี๋ยวเขาก็จ้างเราเอง และทริปนี้นะครับผมตั้งใจจะเขียนคอนเทนต์ solo trip ลง Travel Guide ของ vietjetair.com ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ รับรองว่ามันแน่นอนวู้
โอ้ย
โหยอะไรอะไรอ้าวนะ แล้วทำไมน้าวนกลับมาบ้านผมอ่ะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
แล้วทำไมน้าไม่ไปล่ะ
จะไปไหนล่ะ
บินกับไทยเวียตเจ็ตก็ต้องไปที่
สุวรรณภูมิ
ถูกต้องนะครับ โอ้โหน้าแท็กซี่บูบ้าบูบ้าผมเลยวันนี้สนุกแน่นอนครับ แค่เริ่มทริปยังไงก็อย่าลืมติดตามผมนะครับที่ vietjetair.com ครับผม ก่อนจะถึงสนามบินนะครับ ผมมีคำถามมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกเพื่อชิงของฝากจากภูเก็ต ซึ่งคำถามง่ายๆนั้นก็คือ เลขที่นั่งผมวันนี้เลขอะไรครับผมมา ง่ายใช่ไหมล่ะ ลองดูครับพิมพ์มันเข้ามาเยอะเลยครับ 22 17 19 ไม่ใช่นะครับ 25 ยังไม่ใช่ คนเดี๋ยวผมขอเปิดดูแป๊บนึงนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เลขที่นั่งผมเลขที่เท่าไหร่ เฮ้ยพี่วันนี้วันที่เท่าไหร่
15ไง
ผมจองตั๋วผิดวัน ผมจองวันที่ 5 โอ้ย มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบผมบ้างไหมครับ เราต้องทำยังไงอะครับ
จองตั๋วใหม่เถอะพี่
จองทางไหนอะครับ
vietjetair.com
ได้ครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดู เว็บถูกหรือเปล่าครับเนี่ย ทำไมมันไม่เห็นเหมือนก่อนหน้านี้เลยอะ
เขาเพิ่งปรับปรุงหน้าเว็บใหม่ให้สวยงามและใช้งานง่ายขึ้นค่ะ
โอ้ยแต่ผมไม่ชินเลยอะ
เดี๋ยวบอกวิธีให้แล้วทำตามนะคะ ไม่ยากเลย หน้าเว็บใหม่ของ vietjetair.com ทำให้การจองตั๋วง่ายและสะดวกขึ้น จะเช็คอินออนไลน์ ซื้อบริการเสริม เลือกที่นั่ง สั่งซื้ออาหารล่วงหน้าก็ทำเองได้ไม่ซับซ้อน หรือจะจองแพ็กเกจท่องเที่ยวกับ Sky Fun แล้วยังสามารถสมัครสมาชิก Fun Reward เพื่อสะสมเหรียญใช้เป็นส่วนลดของตั๋วเครื่องบินได้อีกด้วย
ผมกำลังรอขึ้นเครื่องแล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณ ผมขอส่งของฝากจากภูเก็ตให้นะครับ รบกวนขอที่อยู่ด้วยครับ
เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ
เออนั่งที่นั่งค่ะ
อุ้ย
รบกวนรัดเข็มขัดด้วยนะคะ
เฮ้ย ขอโทษครับ แฟนน้องเขาแน่เลยว่ะ แกล้งหลับดีกว่า
ขออนุญาตเสิร์ฟกาแฟอเมริกาโน่ค่ะ
อ๋อผมประคองให้ครับกลัวมันหก
รับเครื่องดื่มหรืออาหารอะไรไหมคะ
รับครับ เมนูอ่านยากจังเลยนะครับ
กลับหัวค่ะ
เอ้ย ผมเอาแบบพี่คนนี้ก็ได้ครับ
งั้นรอสักครู่นะคะ
ตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องของไทยเวียตเจ็ทนะครับ ก็ประทับใจคนคนนี้มากเลย อยากรู้จัก แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง
เฮ้ยเฮ้ยใช่จริง ๆ ด้วยนี่อู้ยไม่คิดว่าจะเจอนี่ ตัวจริงนี่ดูเด๋อหลากว่าในออนไลน์เยอะเลยเนอะ
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่จอเป็น FC เฮ้ยนี่ ไม่คิดว่าจะได้นั่งใกล้ได้นั่งใกล้แบบนี้แล้วขอถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยหน่อยได้ไหมนี่ ถือกล้องถือกล้องนี่ไม่อยากถือกล้องเองเดี๋ยวหน้าใกล้กล้องหน้าบาน เดี๋ยวจะอ้วนนะ <laughs> โอ้ ขอใกล้ๆหน่อยนะ
แค่เริ่มทริปก็เอาซะแล้ว ชุ่มไปให้สุด หลายคนอาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่องที่น่าซวยที่สุดในทริปนี้ ผมบอกเลย คุณโคตรคิดผิด มีเรื่องที่ซวยอีกเพียบ แต่จากเรื่องเลอะๆบนเครื่องเนี่ยก็กลายเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้การเดินทางของผมมีเป้าหมายเพิ่มขึ้น